สวัสดีครับ พบกับรายการทันเทนลงทุนทอง Weekly กับ Ausiris นะครับผมรายการที่จะมาสรุปการเปลี่ยนแปลงราคาทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็วิเคราะห์ปัจจัยและตัวเลขเศรษฐกิจที่จะมีในสัปดาห์หน้านะครับผมเพื่อเตรียมความพร้อมให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันนะครับผม เรามาเริ่มกันที่การเปลี่ยนแปลงราคาทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมราคาทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมาเปิดที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง นะครับผมแล้วก็ปิดที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า นะครับผมปรับตัวลดลง สิบเจ็ด เหรียญนะครับโดยที่ระหว่างสัปดาห์เนี่ยมีสูงสุดที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับผมแล้วก็ต่ำสุดที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง นะครับ ในส่วนของราคาทองคำในประเทศนะครับผม วันจันทร์รับซื้อเปิดที่ สองพันแปดร้อยเจ็ดร้อย แล้วก็ขายออกที่ สองพันแปดร้อยแปดร้อย นะครับผมแล้วก็วันอังคารเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นไปสูงสุดที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ แล้วก็ที่รับซื้อนะครับผมแล้วก็ขายออกที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับผม แล้วก็ปรับตัวลดลงไปต่ำสุดในวันศุกร์นะครับผมที่ รับซื้อ สองพันแปดร้อย หกร้อย แล้วก็ขายออกที่ สองพันแปดร้อยเจ็ดร้อย นะครับผมและว่าและราคาสุดท้ายของสัปดาห์นะครับผมวันเสาร์ รับซื้ออยู่ที่ สองพันแปดร้อยหกห้าสิบ แล้วก็ขายออกที่ สองพันแปดร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับสรุปสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำปรับตัวลดลง ห้าสิบ บาทนะครับผม โดยที่ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลดลงไม่มากด้วยอันนี้ส่งครับผมค่าเงินบาทนะครับผมอย่างวันจันทร์เนี่ยค่าเงินบาทอยู่ที่ สามสิบสองจุดหกเก้า นะครับผมแล้วก็วันเสาร์อยู่ที่ สามสิบสองจุดแปดหก ทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลดลงนิดหน่อยนะครับผมขณะที่สปอตเนี่ยปรับตัวลดลงไปประมาณ สิบเจ็ด เหรียญซึ่งถ้าเกิดตีปกติประมาณเงินไทยเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆเกือบ สองร้อย บาทเลยนะครับผม เรามาดูในส่วนของปัจจัยที่กดดันราคาทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมากันนะครับผม ปัจจัยแรกเลยนะครับผมสำคัญที่สุดเสมอมากับราคาทองคำนะครับก็คือค่าเงินดอลลาร์ครับผมโดยอันเนี้ยที่แสดงอยู่นี้จะเป็นค่าตัว Dollar Index นะครับผมซึ่งมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นจาก เก้าสิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง เนี่ยในการเปิดวันจันทร์นะครับผมมาปิดที่ เก้าสิบหกจุดศูนย์สอง นะครับผมปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุด เก้าหนึ่ง นะครับโดยที่ตัวเนี้ย แสดงถึงอะไรนะครับผมตัวเลข Dollar Index แสดงถึง ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมีการแข็งค่าเมื่อเทียบกับราคาค่าเงินทั่วโลกนะครับโดยตัวนี้จะเป็นการคำนวณจาก เงินสกุลหลักๆไม่ว่าจะเป็น ปอนด์ ยูโร เยน หยวน แล้วก็สวิสฟรัง แล้วก็ออสเตรเลียพวกนี้ครับผมเอามาคำนวณเฉลี่ยกันนะครับผมแล้วออกมาได้เป็นตัวเลขตัวนี้ถ้าเกิดตัวเลขตัวนี้มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยก็แสดงว่าดอลลาร์แข็งค่านะครับ ครับสิ่งที่ทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจครับผมตัวเลขเศรษฐกิจที่ หนุนค่าเงินดอลลาร์นะครับผมแล้วก็ ทำให้ราคาทองคำลงเนี่ยก็สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือวันอังคาร ยอดค้าปลีกนะครับผมหรือ Retail Sale นะครับผมที่มีการขยายตัว หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากคาดการณ์ที่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ และก่อนหน้าที่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โดยตัวเนี้ย ได้รับ แรงหนุนจาก ราคาน้ำมันที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับผมเพราะว่ายอดค้าปลีกเนี่ยมันไม่ได้แบบบอกว่าอันนี้เขากำไรทั้งหมดนะครับแต่ว่า เป็นการบอกว่ามีเขามีการค้าปลีกได้ได้ดีเท่าไหร่นะครับซึ่งตัวเนี้ยนอกจากราคาน้ำมันแล้วก็เป็นราคาสินค้าที่มีการเพิ่มขึ้นของเนื่องจากของเงินเฟ้อนะครับ ทำให้ มีการอันนี้มองว่าตัวนี้มีการขยายตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยและขณะที่มีเงินเฟ้อเนี่ย เขาแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยเศรษฐกิจเขาค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ถัดไปก็คือ ดัชนีอุตสาหกรรมการผลิตนะครับผมหรือว่า Industrial Production นะครับผมอันตัวนี้เป็นการคำนวณรายเดือนนะครับ ออกมา หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ มีการขยายตัว หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ จากที่คาดการไว้ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ก่อนหน้าที่ลดติดลบนะครับผมก็คือมีการหดตัวในการผลิตเนี่ย ลบ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ยิ่งแสดงให้เห็นว่าด้านการผลิตของของสหรัฐเนี่ยมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นนะครับผมแสดงให้ให้ให้ถึงเศรษฐกิจเขาค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับผมยิ่งทำให้มีคนมั่นใจในการถือค่าเงินดอลลาร์มากขึ้นนะครับ แล้วก็ออีกตัวหนึ่งวันพฤหัสที่มาหนุนเนี่ยก็คือยอดดัชนีอุตสาหกรรมฟิลาเดลเฟียนะครับผมก็เป็น ตัวนี้เป็นดัชนีด้านอุตสาหกรรมนะครับผมซึ่งมีการประกาศไว้ที่ สามสิบเก้า จุด นะครับซึ่งก่อนหน้าที่ ยี่สิบสามจุดแปด จุดนะครับผมส่วนใหญ่ตัวเลขตัวนี้ครับผมก็ไม่ค่อยเกิน สามสิบ เท่าไหร่แต่รอบนี้ออกมาออกมาคนสามสิบเก้าเลยเนี่ยก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวสำหรับตัวเลขตัวนี้นะครับผมแต่ก็ยังมีตัวหนึ่งที่ยัง กดดันค่าเงินดอลลาร์แล้วก็หนุนกับทองอยู่นะครับผมก็คือยอดขอรับสวัสดิการว่างงานนะครับที่มีการ ขอรับสวัสดิการว่างงานมากกว่าที่คาดการไว้ที่ สองแสนหกหมื่นแปดพัน ละไอนะครับผมแต่ก็คือต่ำ ต่ำกว่าสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน รายนะครับผมต่ำกว่าไม่มากครับผมก็แสดงว่า ยังมีคนขอรับสวัสดิการว่างงานเยอะพอสมควรนะครับผมสำหรับตัวเลขตัวนี้ นะครับผมก็คือภาพรวมของสัปดาห์ก็เลยทำให้ภาพรวมของสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นตัวเลขหลายๆตัวมันกดดันราคาทองคำลงมานะครับผมแต่ก็ไปหนุนค่าเงินดอลลาร์แล้วก็ไปทำให้ค่าเงินบาท เมื่อเทียบกับดอลลาร์อ่อนค่าแล้วก็ทำให้ราคาไทยเนี่ยปรับตัวลดลงได้ไม่เยอะมากนะครับ เรามาดูตัวเลขเศรษฐกิจในสัปดาห์หน้ากันนะครับผมก็สัปดาห์หน้าวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับผมวันจันทร์ไม่มีตัวเลข อะไรที่น่าจับตามองนะครับผมผมก็เลยข้ามไปนะครับแล้วก็มาวันอังคารตัวเลขที่จับตาเนี่ยก็จะเป็นพวกดัชนีอุตสาหกรรมการบริการและก็การผลิตนะครับผมของยุโรปอังกฤษและก็สหรัฐนะครับ โดยโดยที่ ผมขอสรุปคร่าวๆนะครับผมของทางด้านยุโรปกับอังกฤษเนี่ยทั้งหมดเนี่ยครับผม มองเป็นลบกับทองนะครับผมเพราะว่าตัวเลขปรับตัวลดลงจะไป ทำให้มุมมองต่อ ค่าเงินของเขาเนี่ยปรับตัวลดลงแล้วก็จะไปหนุนตัวค่าเงินดอลลาร์แล้วก็แล้วก็กดดันราคาทองคำนะครับ แล้วก็ฝั่งอเมริกานะครับผมหรือสหรัฐนะครับผมคาดการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับก็คาดการของฝั่งดัชนีอุตสาหกรรมการผลิตเนี่ยก็อยู่ที่ ห้าสิบเก้า จุดศูนย์ นะครับผมจุด คาดก่อนหน้าที่ ห้าสิบแปดจุดสี่ จุดนะครับผมคาดการปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็ด้านการบริการ ห้าสิบเก้าจุดหนึ่ง นะครับผมแล้วก็ก่อนหน้าที่ ห้าสิบแปดจุดเจ็ด นะครับผมตัวนี้ลบเช่นกันครับผมสองตัวเลยนะครับ ครับผมถัดไปไปดูในส่วนของวัน พุธนะครับผมตัวเลขค่อนข้างใหญ่เลยนะครับผมอันนี้ผมมองค่อนข้างจะน่าจับตาเลยนะครับวันวันพุธนะครับผม ตัวแรกนะครับก็ทางด้าน จี ดี พี ของสหรัฐนะครับผมตัวเลขอันนี้เป็นการประมาณการครั้งแรกนะครับผม อยู่ที่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ขยายตัว สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจากก่อนหน้าที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ มองเป็นลบกับทองนะครับผม มองเป็นลบกับทอง ถัดไป ยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนของสหรัฐนะครับ คาดการณ์ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ จากก่อนหน้าที่ลบ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ Core Durable Goods เนี่ยก็ คาดการณ์อันที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้าก็ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเนี้ย มองทรงตัวนะครับผมตัวนี้มองทรงตัว นะครับตัวนี้มองทรงตัวแล้วก็ Durable Goods เนี่ยมองเป็นลบกับทองส่วนถัดไปขอรับสวัสดิการว่างงานนะครับผม Unemployment Claim นะครับ คาดการปรับตัวลดลงมาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน รายนะครับผม จากก่อนหน้าที่ สองแสนหกหมื่นแปดพัน รายจากที่เราดูกันเมื่อกี้นะครับ ก็คาดการออกมาก็ลบกับทองนะครับแล้วก็ถัดไป Core Price Index นะครับผมหรือตัวเนี้ย Core พี ซี อี Price Index นะครับหรือ ราคาสินค้า ที่บริ บริโภคนะครับผม หรือราคาสินค้าที่บริโภคนะครับผม คาดการณ์ออกมาขยายตัว ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากก่อนหน้าที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็นลบกับทองเช่นกันนะครับผมอันนี้ผมถ้าเกิดเป็นสีชมพูเนี่ยผมจะเขียนว่าเป็นลบนะครับ ก็อันนี้ผมจะให้เป็นลบไปก่อนด้วยสีชมพูนะครับ ครับแล้วก็ถัดไปดัชนีความเชื่อมั่น ผู้บริโภคนะครับผมคาดการทรงตัวนะครับผมเป็นสีฟ้านะครับผมก็คือเท่ากับนะครับก็ ทรงตัว หกสิบหกจุดแปด นะครับผมจุดที่ก่อนแล้วก็ก่อนหน้าที่ หกสิบหกจุดแปด นะครับแต่ก็มีปัจจัยที่ต้องจับตาอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของ คืนวันพุธเนี่ยหรือตีสองวันพฤหัสนะครับผมก็มีการประชุมธนาคารกลางสหรัฐนะครับผมตัวนี้ นะครับสิ่งที่ต้องจับตาก็คือการมองหาสัญญาณการปรับตัวขึ้นดอกเบี้ยที่เขาอาจจะมีการพูดถึงว่าจะมีการปรับตัวขึ้นเร็วขึ้นไหมอย่างเช่นมีก่อนหน้านี้มีการอันประกาศว่าจะปรับขึ้นปีหน้าถ้าเกิดเขามีการระบุว่ามีการปรับตัวปรับดอกเบี้ยเนี่ยต้นปีเลยอาจจะต้อง ดูกันนิดนึงว่าเขามีการพูดประโยคแบบนี้ออกมาบ้างไหมหรือว่าบอกว่าตัวเลขเศรษฐกิจดีอาจจะมีการปรับตัว ดอกเบี้ยขึ้นเร็วขึ้นอย่างเงี้ยครับผมถ้ามุมมองเป็นแบบนี้มองเป็นลบกับทองนะครับแต่ถ้าเกิดเขาบอกว่า ปรับตัวปีหน้าสิ้นปีกับปลายปลายปีอย่างเงี้ยครับก็อาจจะทำให้เออ ราคาทองคำปรับตัวขึ้นในระยะสั้นก่อนนะครับ ส่วนวันพฤหัสนะครับผม ทางอเมริกาหยุดนะครับผมเนื่องในวัน Thanksgiving นะครับผมวันวันพฤหัสมีการหยุดเนื่องในวัน Thanksgiving นะครับผม ก็ทางอันนั้นอันนี้ก็จะไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมแล้วก็วันศุกร์ไม่ได้มีตัวเลขเลขอะไรสำคัญนะครับผมแต่ก็จะมีเรื่องของประธานธนาคารกลางยุโรปนะครับออกมาพูดตั้งแต่วันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์นะครับแล้วก็ วันศุกร์เนี่ยก็จะมีเรื่องของ เจ้าหน้าที่ธนาคารอันกลางอังกฤษออกมาแถลงการเหมือนกันนะครับผม อาจจะต้องอาจจะต้องจับตานิดนึงว่าเขามุมมองอองต่อการ ปรับนโยบาย คิว อี หรือว่าการเงินของเขาเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่าอาจจะมีกระทบกับราคาทองคำได้นะครับในส่วนของ วันพฤหัสและวันศุกร์ครับผม หลังจากที่เราวิเคราะห์ตัวเลขเศรษฐกิจในสัปดาห์ที่จะถึงกันไปแล้วนะครับผมก็มาดูในส่วนของ คาดการณ์ราคาทองคำกันนะครับผมครับมองในสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จากที่ตัวเลขประกาศเนี่ยมองว่ามีโอกาสปรับตัวลดลงนะครับผมค่อนข้างเยอะเลยถ้าเกิดมองไปตามคาดการณ์ของตัวเลขนะครับถ้าเป็นไปตามคาดนะครับก็มองมีโอกาสรับแรกบริเวณ หนึ่งพั แปดร้อยสามสิบเจ็ด นะครับผมที่ราคา สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย แล้วก็รับสองที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ขออภัยครับ ยี่สิบสี่ นะครับผม ที่ราคา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับผมกรณีตัวเลขออกมาดีมากนะครับผมอาจจะปรับตัวลดลงไปถึง รับที่สามเลยนะครับผมที่ หนึ่งแปดหนึ่งสอง นะครับผมราคาไทยบริเวณ สองแปดสามห้าสิบ อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมยังไม่ได้คำนวณเผื่อค่าเงินบาทไว้นะครับว่าค่าเงินบาทอาจจะมีการอ่อนค่าขึ้นเยอะพอสมควรเลยถ้าเกิดกรณีตัวเลขมีการ ประกาศออกมาดีนะครับผมเพราะค่าเงินดอลลาร์จะแข็งค่าแล้วก็มาหนุนในส่วนของค่าเงินบาทราคาไทยนะครับผมทำให้ลงไม่ลงอาจจะแบบไม่ได้เยอะมากปรับตัวหายไปร้อยแบบลงไป ร้อยหนึ่งหรือว่าอย่างเช่นถ้าเกิดหนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งสองอาจจะอยู่ที่ สองแปดห้าร้อยก็เป็นได้นะครับในสัปดาห์หน้านะครับก็อันนี้ประเมินแบบคร่าวๆด้วยค่าเงินบาทที่ทรงตัวก่อนนะครับ ครับผมแล้วก็ในส่วนของถ้าเกิดกรณีตัวเลขสวนทางนะครับผมก็มองมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปแนวต้านแรกบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า นะครับผมราคาไทยบริเวณ สองหมื่น เก้าพัน นะครับผมอันนี้ใช้เงินบาทปัจจุบันอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็แนวต้านที่สองบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับผม ที่ราคา สองหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับถ้าเกิดมองแบบ เผื่อค่าเงินบาทไว้ด้วยเนี่ยสำหรับผมเนี่ยอาจจะอยู่ที่บริเวณ แนวต้าน สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับผมแล้วก็ข้างบนก็ สองหมื่น เก้าพันห้าสิบ บาทนะครับผมอันนี้เผื่อแบบค่าเงินบาทผันผวนไปเลยนะครับผมเพราะช่วงนี้อาจจะต้องแบบคำนวณเผื่อนิดนึงครับบวกลบอย่างเช่นรับแรกบวกสักห้าสิบบาทรับสองบวกสักร้อยหนึ่งรับสามบวกสักร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยครับส่วนแนวต้านก็เหมือนกันครับ ลบ สักห้าสิบบาทแล้วก็ร้อยหนึ่งประมาณนี้ผมจะตีประมาณนี้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ค่าเงินบาทค่อนข้างผันผวนนะครับผมก็ อาจจะต้องตั้งราคาเผื่อตัวค่าเงินบาทสักเล็กน้อยนะครับผมในกรณีที่เล่นในระยะสั้นในกรณีถ้าเกิดผมมองว่าถือยาว นะครับผม ผมมองว่าราคาที่รับได้เนี่ยคือ สองหมื่นแปดพันหกร้อย นะครับสำหรับการถือระยะกลางนะครับผม ครับก็ สำหรับรายการทันเทนลงทุนทอง Weekly ในสัปดาห์นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ